น้องเป็นคน ไม่ชอบ น้ำพริกกะปิที่ใส่แต่กะปินะคะ เพราะว่าอยู่จันทร์นะแม่เขาจะใส่สละวันนี้ไม่มีสละป้าน้องก็เลย นอกจากใส่มะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วป้าน้องก็เอา อินทผลัม แล้วก็เอาองุ่นมาใส่ค่ะเพราะพอดีวันนี้ ไม่มีส้มเขียวหวานค่ะ เนี่ยค่ะน้ำพริกป้าน้องก็จะเต็มไปด้วยผัก จะใช้กะปิน้อยไม่งั้นกินแต่กะปิเนี่ยเขามีโซเดียมเยอะอันตรายนะคะ ผักป้าน้องก็ไปเก็บที่ต้นเมื่อเช้าก็มีมะระมะระเนี่ยถ้าเผื่อเราผ่ากลางแล้วเอาเม็ดออกเนี่ย เปลือกข้างในเขาแข็งไม่อร่อยป้าน้องก็เฉือนแต่ผิวมันค่ะมะเขือพวงก็ที่ต้นอันนี้ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ก็เอาไปนึ่งนึ่งแล้วก็มาพันค่ะ แล้วตอนนี้มันจะ ถ้ากินน้ำพริกกะปิเนี่ยคนจะนึกถึงปลาทอดปลาย่าง ไข่เจียว ป้าน้องก็พยายามเลี่ยงมาใช้ เต้าหู้แทนนะคะป้าน้องก็เอาเต้าหู้เนี่ยล้าง ล้างแล้วก็หั่น เป็นชิ้นๆแล้วก็ผึ่งให้แห้งแล้วก็ใส่น้ำมันในกระทะนิดหน่อยก็เอาไปรวน พอสุกนะคะแล้วก็หั่นใบกุ้ยช่ายก็ตำกระเทียมกับพริก แล้วก็ พอกระทะร้อน เราตักเต้าหู้พักไว้นะคะพอกระทะร้อนไอ้กระทะนั้นก็ไม่ต้องล้างนะคะเราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่ผัดไปแล้วก็เอา เต้าหู้ลง แล้วก็ใส่ใบกุ้ยช่าย แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยซอสฝาเขียวหรือน้ำปลาค่ะก็ชิมเอาเนี่ยค่ะก็มากินกับน้ำพริก นะคะ มันไม่ตายตัวนะคะเพราะคนนึกถึงน้ำพริกเนี่ยก็จะคิดแต่ว่า ต้องกินกับปลาทอด ปลาย่างปลาเผา ไม่จำเป็นค่ะ กินกับเต้าหู้ก็ได้ถั่วห้าสีก็ได้นะคะน้ำพริกกะปิป้าน้องจะเห็นว่าเต็มไปด้วยผักค่ะ ตามธรรมดาป้าน้องจะใส่ส้มเขียวหวานวันนี้ส้มเขียวหวานหมด นะคะป้าน้องพอดีมีองุ่น ป้าน้องก็เอาองุ่นมาใส่เพราะป้าน้องใส่กะปิไปครึ่งช้อนโต๊ะเองค่ะไม่ใส่เยอะเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวมันจะเค็มแล้วป้าน้องก็ใส่กุ้งแห้งฝอย ไม่ใส่สีเข้าไปด้วยนะคะมันก็จะได้ ป้าน้องเป็นคน ได้น้ำพริกถ้วยใหญ่ป้าน้องเป็นคนกินน้ำพริกกะปิเนี่ยต้องกินเยอะๆกินน้อยๆเนี่ยมันเหมือนไม่ได้กินค่ะ เนี่ยผักนะคะมะระก็เก็บที่ต้นเมื่อเช้าก็มาฝานเอาแต่เปลือกมะเขือพวงก็ที่ต้นนะคะกุ้ยช่ายก็ที่ต้นค่ะ มากินกับป้าน้องนะคะ น้ำพริกกะปิผัดเต้าหู้ กับผักในสวนในบ้านค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามป้าน้องและให้กำลังใจค่ะ